สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้เรามีเมนูปิ้งไก่สมุนไพรนะคะ หมักด้วยตะไคร้นะคะตะไคร้หอมๆเลยไก่บ้านนะคะไก่บ้านของแท้เลยเพื่อน ทานกับตำถั่วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรอไปปิ้งรอชมไปด้วยกันนะคะจัดย่างหอมๆเรื่องๆเลยนะคะทุกคน กำลังทำการดังไฟนะคะเพื่อนๆดังไฟแล้วจะดังนะคะทุกคนจ๋า
ก่อไฟ
ก่อไฟนะเพื่อนๆแล้วเราจะได้ดังๆนะคะทุกคนคนดังอยู่ตรงนี้นี่เองเพื่อน <laughs> ตาหาดโบกมือทักทายแฟนคลับหน่อย เอฟ ซี พี่เขย อยากทานไก่บ้านนะเพื่อนเลยบอกเพื่อนว่าเอาไก่บ้านมาทำการปิ้งไก่บ้านให้ทานดูดูมีไก่บ้านเลี้ยงไก่บ้านไว้เยอะๆเลี้ยงไว้ทำไมจ้าเลี้ยงแล้วก็ต้องทานด้วยถูกไหมป้า
ถูก
เออ ระหว่างที่รอให้ไฟ แดงจ้านะคะทุกคนดูตาหาดด้วยความที่ขยันนะจ๊ะเพื่อนๆไม่ใช่หรอกค่ะปวกขึ้นบ้านค่ะเอาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ระหว่างที่รอไฟนะคะทุกคนจ๋า อ้าวขูดลงไป นั่นละ ดูมีควันด้วยนะเพื่อนเหมือนอยู่หน้าหนาวเลยเพื่อน <laughs> ธรรมชาติ หมอกแล้วนี่เพื่อน หมอกและควันจางๆอ่ะนะหมอกและควันจางๆดูขึ้นเยอะเลยนะลุงระหว่างที่รอปิ้งไก่ โอ้ ทำงานตั้งใจทำงาน นั่นแหละตอนมันขึ้นมาตอนกอเล็กๆก็ไม่ดูกัน
ไคร้
สมุนไพรตะไคร้เพื่อนตอนนี้ผัก
ตะไคร้ กระเทียม
กำลัง ย่างนะคะเพื่อนๆหอมๆ
พริกไทย
ย่างหอมๆกำลังเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า เนี่ยดูหมักใส่ตะไคร้เยอะๆเพื่อนสมุนไพร โอ้โห โอ้โห
ใส่นมสดด้วย
มันใหม่ได้ทางอื่น
ใส่นมสดด้วยนะคะทุกคนจ๋า
มันต้องให้มันสูงนะ นอเต่า
รอสักครู่นะคะเพื่อนๆย่างไก่ หรือปิ้งไก่ย่างนะคะจะต้องใจเย็นๆนะคะไฟก็จะต้องแบบอย่าแรงมากไฟจะต้องปานกลางอ่อนๆนิดนึงนะคะเพื่อที่มันจะได้สุกถึงข้างในนะคะเพื่อนๆทุกคน ส่งกลิ่นหอมเลย
สมุนไพรไอใบอ่อมแซบอ่อมใส่หมูนี่อร่อย
อ๋อ เหรอ
จ้ะเป็นเป็นสมุนไพรนะคะ
อ๋อ ปลูกโดยธรรมชาติเหรอจ๊ะ
ธรรมชาติค่ะเอามาปลูกค่ะเอามาจากโรงเรี้ยน
โอ้ โอ โอ้ ออมไส้หมู
ต้มใส่มาม่าก็อร่อย
เหรอ
จ้ะ
เพิ่งเคยได้ยิน ดูสองตายายสอง คนร่วมด้วยช่วยกัน ทำให้ลูกน้องสาวทานเนี่ยนี่น้องสาวบอกว่าอยากกินปิ้งไก่บ้าน เพื่อนก็แบบ เสียสละเอาไก่ที่เพื่อนเลี้ยงไว้นะคะทุกคน มาทำให้ทาน ใจเย็นๆปิ้งใจเย็นๆลุง ไม่ต้องไปเร่งรีบมัน กำลังส่งกลิ่นหอมเลยลุง โอ้ หอมกลิ่นหอมส่งกลิ่นหอมแล้ว ขนาดนั่งเฝ้านะเพื่อนดูกลับมาอีกทีนึง โอ้โอ โอ้นั่นนกเขากรูจุก
หาใหม่แบบนี้มาใส่
จุกกรูนกมันเลือกคู่หาชูมัน โทกงคอทำเสียงหวานช่างน่าสงสารนกกระไดใจเจ้า วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเรานะเพื่อนๆ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาทานเอานะคะทุกคน ผักก็ปลูกเอาเอง ทานเอง เหลือเหลือทานก็ขายค่ะ เฉลยแล้วเพื่อนว่าทำไมไก่มันถึงหนังไม่ดำเร็ว พี่สาวไปเอาน้ำผึ้งผสมใส่ด้วยนะเพื่อน ความจริงเราบอกให้เขาหมักใส่แต่ผงนัวกับเกลือแล้วมันแค่นี้มันก็อร่อยแล้วป้า นี่ไงคนปรุงรสนั่งอยู่นี่ <laughs> สารภาพซะดีๆ ยอมรับความจริงว่าเธอนั้นชอบคน หลังจากที่เราปิ้งเป็นตัวกลัวจะนานสุกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วเราก็เลยสับให้มันเป็นชิ้นส่วนแบบนี้นะคะ มันจะได้สุกง่ายๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า เอ อุ้ยคำ ออกมาตอนไหนจ๊ะ ไม่เห็นเลย ทานข้าวต้มเหรอจ๊ะเมื่อเช้า จ้า ทานอร่อยนะคุณแม่นะ หน้าขาว นวลสวยเชียวแม่ข้าพเจ้า เด็กหญิงดวงจันทร์ ตอนนี้กำลังเริ่มเหลืองแล้วเพื่อน มันก็จะเป็นหนังไม่ไหม้นิดนึงเพราะยายนางเข้าไปใส่นมสดแล้วก็ใส่ น้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆ บอกว่าให้ปรุงรสแต่เกลือแต่เกลือยายก็ไม่เชื่อเนาะ ระหว่างที่รอก็จะมาทาดูถ่ายคุณยายกำลังทาน ข้าวต้ม คุณแม่ คนสวยคุณแม่ใจดี วันนี้ปากแดงไหมจ๊ะปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน ปากต้องแดงเพื่อนเพื่อน <laughs> กลัวแต่ทรงผมไม่อยู่ทรงนะเพื่อนนะ กลัวแต่ไม่สวย โอ้ยคุณยายดวงจันทร์เอ้ยทานให้อร่อยนะคุณแม่นะเดี๋ยวรอปิ้งไก่ด้วยแม่นะ รอปิ้งไก่กับตำถั่วทานกับข้าวเหนียวร้อนๆอย่าเพิ่งทานข้าวต้มให้อิ่มก่อนเด้อเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้โหน่องเริ่มเหลืองๆแล้วเพื่อน หอมจังเลย หอมมากหอมจริงๆเลยทุกคนหิวข้าวแล
ย้อมแน่เลย
ว พลิกอีกทาง กลับมาดูเพื่อน ย่างให้แห้งๆกรอบๆเรื่องๆนะคะทุกคนจ๋าไก่บ้านของแท้ อร่อยอร่อยนะจ๊ะทุกคน รอแป๊บหนึ่งรออีกสักแป๊บ ที่รอให้ไก่สุกนะคะเพื่อนๆตอนนี้ เท้าไก่สุกแล้วก็จะ ทานรอชิมก่อนเป็นยังไง อืม รอบนี้ป้านางใส่ ตะไคร้เยอะเกินป้าลุง กลิ่นตะไคร้ออกเกิน เที่ยวหน้าเอาหมักแบบเก่าดีกว่าลุง อืม อืมเป็นไงลุง
ถูกแล้วถูกแล้ว
โอ้โห black and yellow <laughs> black and yellow โอ้เหลืองงามเลยเพื่อน เหลืองงามเอากินดูลุงโชว์ดิ มันเป็นยังไงรสชาติบอกสิรอบนี้ใส่น้ำผึ้ง
อร่อย
ใส่ตะไคร้เยอะเกิน
อร่อยอร่อย
อร่อยอยู่ไหมได้กลิ่นตะไคร้เยอะเกินไปไหม
อร่อย ไม่ไม่ไม่เกิน
ไม่เกินเหรอพอดีเหรอ
พอดีพอดีหอมดี
เออ เออพูดดีๆถ้าบอกว่าไม่อร่อยเดี๋ยวภรรยาจะว่าเอานะ
อร่อยอร่อย
อร่อยนะดูลุงเหลืองหรือยัง โอ้เหลืองแล้ว
เหลืองแล้วเหลืองแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในคลิปนะคะเพื่อนๆจ๋าตอนนี้ไก่เริ่มสุกแล้วสุกแล้วค่ะเพื่อนเดี๋ยวจะไปตำถั่วรอก่อนนะจ๊ะทุกคนไป bye bye แม่ bye bye หน่อยตาหาด
บ๊ายบายบ๊ายบาย
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนจ๋าขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับตุ๊กติ๊กกินแซ่บด้วยนะคะกับช่องน้อยๆช่องนี้แล้วเจอกันนะคะทุกคนสวัสดีครับผ
ดีครับ
ม